สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับเงินล้านค่ะ กับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเจาะใจนักขายเงินล้านนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมาจากค่าย King Network ค่ะ ท่านแรกค่ะ คุณกิติศักดิ์วงศ์ทิพย์พันธ์ค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณนิติวัฒน์ค่ะ ฐานยศเลิศภักดีค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะนามสกุลรวยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ฐานยศ
เลิศ
เลิศภักดีจริงๆเป็นนามสกุลเขาเรียกว่ายาวมากๆเลย
ดีครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ฮะจำง่ายจำง่าย
เป็นเอกลักษณ์นะคะค่ะดิฉันแซวเล่นค่ะมาทางคุณกิติศักดิ์
ครับ
ครับ
ก่อนเข้าสู่วงการขายตรง
ก็อาชีพเดิมเลยก็คือรับราชการครับเป็นบุรุษพยาบาล
จริงๆแล้วดูเท่นะ
แต่ว่าไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันทำงานประจำเราก็รู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตเท่าไหร่รายได้
ทำไมอะคะดิฉันว่าบุรุษพยาบาลขอโทษนะน่าจะดูดีนะ
ดูแล้วมั่นคงใช่ไหมครับ
ยิ่งสมัยก่อนด้วยนะงานหายากยิ่งคุณเป็นบุรุษพยาบาลเนี่ยดูโก้เลย
ครับ คือหนึ่งตัวเองไม่ได้ชอบทางด้านนั้นแต่บังเอิญสอบได้
อืม อืม
แล้วก็เลยเรียนแต่พอเรียนปุ๊บรู้ว่ามันไม่ใช่ละนะครับสองพอจบมาทำงานเนี่ย
อืม อืม
รู้เลยว่าเส้นทางเนี้ยไม่รวยแน่ๆ
อ้าว
นะครับก็เลย
มีความคิดอยากรวยตั้งแต่สมัยนั้นเลยทำไมล่ะมีใครจุดประกายหรือว่ายังไงบ้าง
อืม ถูกต้อง ตั้งแต่เรียนเลย เรามีความฝันของตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะครับก็คือเกิด
อืม ว่าโตขึ้นต้องรวย
ต้องรวยสถานเดียว
คิดยาวกว่าดิฉันนะคุณผู้ชมนะ
ฮะ ก็เลยหันมาทางธุรกิจ
ค่ะ อ่า
นะครับก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
อือฮึ
จริงๆก็กระโดดเข้ามาเครือข่ายตั้งแต่ตอนนั้นละ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแต่ว่าแผนการตลาดมันก็ยังไม่ค่อยจะสร้างรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่
ตอนนั้นมันมีแต่แผนยักษ์ใหญ่แล้วก็แผนหลายหลายค่ายก็คืออาจจะบีบรัดนิดนึง
อ่า ครับ ประมาณนั้น
ก็เลยแต่ว่าเราก็
ไม่ทันใจ
เหมือนกับว่าเราสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยแต่ก็
ในระดับหนึ่ง
หา
ยังไม่
ความรวยก็บอกว่ารวยยากใช่ไหม
ยังยากอยู่
อ่านั่นคือจุดหนึ่งกี่ปีอะคะที่อยู่ในวงการเนี่ย
<laughs> ยังยากอยู่ ครับ อยู่ในวงการมาประมาณเกือบ20ปี
20 ปีนานเหมือนกันนะดิฉันว่าคุณก็อยู่นานเหมือนกันนะ
จนถึงตอนนี้นะ จนถึงตอนนี้ แต่ในระหว่างนั้นก็มีการแบบทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง
ก็คือ
นะครับทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไม่ได้แค่เปิดร้านนะผลิตเองเลย
อืม อืม
พอดี <laughs> น้องชายเป็นวิศวกรครับผลิตเครื่องเองได้
สมัย ก่อนเนี่ยเครื่องซักผ้านี่เครื่องเบ้อเร่อเลยนะเครื่องใหญ่ๆ
นั่นแหละ
อ๋อเราก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนั้นเลย
ตอนนั้น ใช่ ใช่แล้วก็
ดีไม่ดีหรือยังไงอะ
ไม่ work เหมือนกันขั้นตอนมันเยอะรายละเอียดเยอะ
อ๋อก็คือในอะไรข้างในเนี่ยคนไม่รู้นะ
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องของเทคนิคเวลาเสียเวลาอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหยุ่งยากมาก
มัน เทคโนโลยี อืม
แล้วเราผลิตแบบเราไม่ได้โรงงานใหญ่เนี่ยเราผลิตในครอบครัวเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่
อืมอืม
work
อ่ากำไรโดนกินหมด
นะครับ ก็ประมาณนั้นเปิดร้านเองก็ไม่
อืม
work มันไปเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงเยอะแยะนี่คือพอเรากระโดดเข้ามาทำธุรกิจเล็กๆเนี่ยเรารู้เลยว่านี่ขนาดเล็กๆนะ
ยังเสี่ยงขนาดนี้
ถ้าเกิด ใช่ประมาณนั้น
ขายตรง ไม่เสี่ยงแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะเลือก
ครับ
ยังไงเลือกจะรวยหรือว่าเลือกจะไปเรื่อยๆนี่ก็อยู่ที่หลายจุดเหมือนกัน
อยู่ที่ตัวเรานะครับ
นะคะสรุปแล้วคุณแขกก็เลือกรวยนะคะ นะเดี๋ยวมาคุยกันต่อพี่โรจน์ขออนุญาตเรียกสั้นๆเพราะว่าชื่อก็ไม่ยาวหรอกแต่นามสกุลยาวเหลือเกินพี่โรจน์ดูแล้วไม่น่าจะเป็นคนทั่วไปที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวบ้านด้วย
ครับ ครับ <laughs> อ๋อก็เกิดมาดูดีมีชาติตระกูล
อ่านะคะค่ะ
<laughs> อันนี้ พอดีดูลักษณะดูดีแต่ว่าคือจริงๆแล้วก็เป็นคนครอบครัวฐานะปานกลาง
ค่ะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
ญาติญาติรวยแต่ที่บ้านไม่รวยนะครับฉะนั้น
อ่าฮะ อ่า
ก็เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนกันนะครับก็ตั้งใจเรียนแต่พอดีบังเอิญ
อืม
หน้าตาดีแล้วก็เรียนดีด้วย
นี่ดิฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าจะให้คะแนนว่าเต็ม10เรื่องหล่อไม่หล่อเนี่ย
พอดีอันนี้พูดเล่นก็พอดี้มีความตั้งใจครับก็เรียนมาก็เรียนหนังสือมานะครับรุ่นเดียวกัน
อันนี อยู่ที่ในตัว โอเค ค่ะ รุ่นเดียวกันด้วย
เรียนมาห้องเดียวกันเลย
ห้องเดียวกันเลย
ห้องเดียวกันด้วย
นะฮะแล้วก็ตั้งใจเรียน
อ่า
ก็มีความคิดอยู่เสมอนะฮะพอดีญาติเนี่ยรวยเราก็รู้สึกว่าเราอยากรวยเหมือนญาติเรา
ว่า อืม เดี๋ยวหลายคนสงสัยว่ารวยจริงหรือเปล่าลิ้มตระกูลค่ะตอนนี้ที่ขออนุญาตเบรกเรื่องนามสกุลนี้เดี๋ยวมีที่มา
แล้วจะ เออ ครับ <laughs> ครับ
ก็เราก็อยากทำธุรกิจเหมือนกับต้นตระกูล
ใช่ครับ
แล้วทำแล้วเป็นยังไง
โอ้โหทำแล้วก็คือตั้งแต่เรียนจบ
อืม
นะฮะเรียนจบมาก็ตั้งใจเลยว่า
กระโดดเลย
จะต้องทำธุรกิจเท่านั้น
เราคือผู้ประกอบการคือนักธุรกิจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือหือ
ก็แต่ด้วยประสบการณ์ตอนนั้นวัยรุ่น
ยังเด็กอยู่
ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ
ต้องบอกว่าวัยเยาว์เลยแหละอืม
ใช่แล้วก็แต่ไฟแรงครับ
อืม
ก็ มาทำธุรกิจก็ตั้งใจนะครับตั้งใจแต่ด้วยประสบการณ์เราน้อย
อืม ภาวะวุฒิภาวะอืม
ใช่ครับยังอาจจะยังไม่ถึงเวลา
ค่ะค่ะ
ก็เสียเงินไปเยอะครับมีทั้งประสบความสำเร็จ
อือหือ
แล้วก็
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ
อืม
แต่ส่วนมากจะบาดเจ็บครับ
อืมบาดเจ็บกี่รอบ
อ่านับครั้งไม่ถ้วน
นับครั้งไม่ถ้วน <laughs> แผลบาดเจ็บคุณผู้ชม15 ล้านตัวเลขจริงไหม
<laughs> จริงครับ
ขี่ธุรกิจ ต้องย้อนอดีต
ก็ตอนนั้นคิดใหญ่
ค่ะ
เมื่อประมาณสัก6 ปีที่แล้ว
อืม
คิดใหญ่ครับ
ค่ะ
ก็ไปเริ่มจากไปกู้แบงค์ฮะ
อืม
ก็ตอนนั้น ก็ทำธุรกิจมาระยะหนึ่งก็มีเครดิตพอสมควรื
อ มใช้เครดิตกู้เครดิตดิฉันนึกว่าเอาสวนคุณพ่อไป
ก็ ไม่มีครับ
<laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นนะ
<laughs> ไม่มีก็ทำมาก็พอมีเงินก็เกิดความคึกคะนองครับ
อ่า แบงค์ให้อยู่แล้วเรามีเครดิตแล้วอืม
ก็พอดีเราคิดว่าจังหวะมันได้
อืมน่าจะไปได้
ครับก็กู้แล้วแบงก์ก็ให้ครับแต่จริงๆแล้วโปรเจกต์เนี่ยจริงๆต้องใช้ 30 ล้าน
อืม ค่ะ อืม
แต่เรา
ครึ่งเดียว
มีทรัพย์สินอยู่แค่นั้น
อ่าก็เลยได้ประมาณนั้น
นะฮะแล้วก็ได้มาแค่นั้นแบงก์บอกว่าเอาไปก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวคุณมี
ค่อยเติมใหม่
record หรือ transaction ที่ดีแบงก์จะเติมให้ใหม่
ดิฉันว่าต้องขอบคุณแบงค์นะ ถ้าให้ทั้ง30นะคุณผู้ชมคุยกันยาวนะ
อ้าวไม่แน่ครับถ้าเกิดแบงค์ให้มา30ผมอาจจะสำเร็จ
อ่าโทษแบงค์ค่ะ
เออ
<laughs> สำคัญเลยแบงค์นิสัยไม่ดี
นะก็คือ
<laughs> อ่า
ก็แต่วันนั้นณวันนั้นผมกล้าพูดนะครับว่าถ้าแบงค์ให้มาเต็มจำนวนที่เราขอเนี่ย
ค่ะ อ่า 30 ล้าน
เราจะไปได้ครับ
น่าจะหมุนได้คล่องขึ้น
ใช่ครับแต่วันเนื่องจากว่าอย่างที่บอกครับนามสกุลเรา
อืม อืม นะคะ
นะ
อืม
มันไม่ใช่นามสกุล
อืม อ่า
ใหญ่ๆเหมือนคนอื่นนะครับบางทีมัน
ค่ะค่ะ การเครดิตก็อาจจะลดลง
ใช่ครับ
ยิ่งไม่ใช่ตัวจริงด้วยเป็นเครือญาติด้วยอ่าค่ะสรุปแล้วหนี้สินกับ15
ใช่ครับใช่
ล้านต้องบอกว่าบาดเจ็บหนักเลย
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันว่าพลิกฟื้นได้อย่างไรของพี่แขกติดค้างอยู่เมื่อกี้
อ่า
อืม
ผมไม่มีหนี้สินฮะ
<laughs> ไม่มีหนี้สิน
<laughs> แต่มามีตอนหลัง
แต่ทำงานทำธุรกิจมาเหมือนกัน
ใช่ คืออย่างนี้ตอนรับราชการเนี่ยเป็นพยาบาลด้วยเป็นทหารด้วยอันนั้นก็อยู่สบายครับ
อ่า ค่ะ อ่ามี
คือจนแบบปกติ <laughs> เพราะฉะนั้นไม่มีหนี้สินอะไร
จนเช้าเย็นค่ำเลย
ใช่ครับ
จนปกติเลยโอเคเออ
<laughs> สามเวลา แต่พอมาทำธุรกิจเล็กๆปุ๊บเนี่ยเริ่มละ
ค่ะ อืม
เริ่มใช้บัตรเครดิตหมุนเวียนบ้างแต่ยังไม่ถึงขนาดกู้แบงก์เหมือนกับ
อ๋อคุณเริ่มมีเครดิต
คุณ <laughs> ใช่
แบงก์ต่างๆก็โทรมาอ้าวคุณแขกเอาไหมคะ30,000 50,000แสน200,000ขึ้นหลักล้าน
ก็เลยดูว่าสุดท้ายเราคงทำธุรกิจแบบทั่วๆไปคงไม่ work อะนะครับสู้อาชีพอิสระของเรานี่แหละนะครับก็ทำเครือข่ายนะครับเป็นดีเจก็เคยนะรายการวิทยุ
อืมอืม ค่ะ อืม อ๋อทุกรูปแบบเหมือนกัน <laughs> ทุก
สมัครเล่นทุกรูปแบบ
เออ
ขายเสื้อผ้าก็เคยเปิดร้านหนังสือก็เคย
จะให้ทำอะไรก็บอกมาเออ
หมด สุดท้ายพอเราประมวลภาพแล้วเนี่ยกลับมาที่ธุรกิจเครือข่ายดีที่สุด
ค่ะ อ่าอ่า
เพราะมันจะเข้าไปวัฏจักรเดิมไง
อืม
ต้องลงทุนต้องมีทำเลต้องมีประสบการณ์ต้องมีลูกน้องก็วนเวียนกับเรื่องเหล่านี้
อืมลงทุนคล้ายๆการขายตรงไม่คล้ายสิ
ใช่ ไม่คล้ายไม่คล้ายมันจะแตกต่าง
อ่านะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะลงทุนกับทำเป็นธุรกิจส่วนตัวกับอันนี้มันต่างกันนะ
ใช่ คนละเรื่องเลย
ต่างกันยังไงบอกคุณผู้ชมนิดนึงอืม
อ่า ครับในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยข้อดีข้อแรกเลยก็คือว่าลงทุนน้อย
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของทำเลก็ไม่ต้องมี
อืมอืม
นะครับแล้วก็ประสบการณ์ไม่จำเป็น
อือฮึ
สามารถเรียนรู้ได้ผมเองตอนเข้ามาเริ่มทำเครือข่ายเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อน
ค่ะ
กระโดดจากการทำงานประจำนะครับเป็นข้าราชการทหารเนี่ยเป็นพยาบาลด้วยเนี่ยนะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็มีที่ประชุมให้เราเรียนรู้นะครับมีคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมาถ่ายทอดวิชาให้นะครับถ่ายทอดเรียกว่าถ่ายทอดประสบการณ์มากกว่า
อืม อือฮึ อือฮึ อืมอืม
ว่าเขาทำยังไงแล้วประสบความสำเร็จแต่ตัวเราเองเนี่ยเราอยากสำเร็จเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จอยากมีเงินล้านเหมือนกันเถอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเลือกเรียนเลยฮะใครที่ทำรายได้เป็นหลักล้านปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าไปถามเลย
อืม
แล้วเวลาเขาพูดที่ไหน
อ๋อเลือกคบคนรวยอื
นะถูกต้องชัดเจน
มสำเร็จไหมเลือกอย่างนี้
ก็โอเคนะครับเพราะเราใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีพอเราทำจริงๆเนี่ยแค่ปีเดียวก็แตะหลักล้านได้เหมือนกัน
อ๋อ ก็คืออยู่ที่ว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากมนุษย์เงินล้านตัวจริงมา
อ่า ครับ ถูกต้อง
อย่าไปคุยกับมนุษย์เงินแสนเงินหมื่นเราก็ได้จะหมื่นกับแสน
อ่ะได้แค่แสนแค่หมื่น <laughs> ประมาณนั้น
อ่าเพราะฉะนั้นเจอร้านที่ไหนวิ่งเข้าไปเลย
อืม
<laughs> ถูกต้อง
<laughs> ดิฉันก็เพิ่งทราบเทคนิค <laughs> ยากกว่าธุรกิจส่วนตัวก็บาดเจ็บ
เหมือน ใช่ครับ
แต่มาเจอขายตรงงงไหมล่ะเนี่ย
ตอนแรกก็ไม่พูดตรงๆนะฮะฟังแผนยังไม่เข้าใจเลย
อืม อ
นะฮะฟังมันมีแผนการตลาดใช่ไหมครับ
ื ม อืมฮึ
ผมก็เลยโทรหาคุณแขก นะฮะก็เลยบอกว่า ผมมีความต้องการ อยากจะขยายธุรกิจมาทางขายตรงคือตอนแรกตั้งใจว่าจะมา เสนอขายผลิตภัณฑ์กับบริษัทขายตรงโดยให้คุณแขกแนะนำ
อ๋อก็คือคิดธุรกิจขายตรงในนามที่แบบฝากขายมากกว่า
ไม่ใช่ครับคือผมเป็นซัพพลายเออร์ผมทำถุงพลาสติก
เป็นผู้ผลิต
ผลิตถุงพลาสติกอยาก
อืม อ๋อแล้วเอามาเสนอ
ใช่
จนกลายเป็นนักขายในวันนี้
<laughs>
โอเคนะ
ตอนนั้น King Network เพิ่งจะเปิดเลย
เพิ่งจะเปิด
แล้วพอดีเลยค่ะถูก